ก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้กับผม Jaonai แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกมโปรอีกแล้ว ใน อี พี ที่สามก็จะเป็น skin
ไหนกันแดด
น้ำแข็ง โอเค ในเรื่องนี้
ปั๊มสวย
ก็จะ
อันนี้ด้วย
ซื้อพวก
บางคนไม่ค่อยทาครีมทาแต่ครีม
อันนี้ไป เสริมพลัง นี่ อันนี้ช่วยเรื่องโจมตี อันนี้ อันนี้ช่วยโจมตี ชึบ
อืม ถ้าใช้ก็ต้องใช้
วันนี้ก็จะ เล่นเป็นด่านอะไรดี
เหรอใช่ใช้ อ่านี่ของพ่อนะของพ่อทา
ด่านน้ำแข็งก่อนเลย ไม่ดิ
ใช้ชอบมากมาตลอดเลย มาก
ด่านนี้ก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไม่คิว
คม ก็จะ
แต่ก็ยัง
เล่นเป็นสปาร์ต้าอย่างเดียวก่อน
อืม แล้วก็ ออกมาเลย อืม ไม่ใช่ไม่รู้เลย
บุกเลย
ไม่รู้ได้ อืม เป็นหนังแป้ง
เกิดปุ้ย
จะถูกเลย
แบบไหลลงมาเป็น
แป้งครีมค่ะจะเป็นแป้ง
เกิดปุ้ย
อืมจะเป็นอะไร มันเป็นกลิ่นกลิ่นแป้งแต่ว่าผิวมันแบบ
พอละ
ออกเนียนๆบางที อันนี้ก็ทาครีมอะไรทาอะไร
<laughs> มาคองกันเป็น ดูดิ ดูหอกกับโล่ที่แทงตรงนี้สิ
อืม
ลูกล้าน ความบ้าคลั่งของสปาร์ต้า โกลเด้นสปาร์ตา เฮ้เฮ้เฮ้ นี่คือตัวนำทัพ ตี อ่ะ
สอง
กูเด้นยังไม่ทำอะไรเลยไม่เป็นไร ด่านบอสไปเลย รู้ว่าที่ร้อนๆเจอกับน้ำแข็ง
สวยสวยนะ
ร้อนใช่ไหมได้แต่ความเย็นจะจัดให้
อืม อืม
เดี๋ยวยิงความเย็นไปให้สโลเลย
ชอบมาก สีปกติเขาชอบทาสีแดงโอเคโอเค อืม ไม่ใช่มันปีนี้สิบเก้าเลย
พอละสงสารมัน อ่ะ เย็น เย็นนะสิ เอาเป็นลมเลยเหรอ อุ๊ย นี่รูปปั้นคงจะร้อนมากเลยสินะอ่ะ เย็นบวกห้า <laughs>
เออ แล้วแต่กลับไปวัดเนี่ยมาแวะคนมาสังหน่อยนะ
ธนู
ซื้อไอ้เครื่องไอ้ที่กวาดฝุ่นที่มัน
อ่ะทำไมกดไม่ได้แหลกเกินไปเหรอ
พับไม่ได้ พับที่กวาดไอ้
โอ้ สวัสดี
ขึ้นเครื่องเก็บฝุ่นได้
ตีอะไรนะ อ่ะตีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะมันมันมันเดินเองได้วะ เราจะมีกำลังคนมากมายมีเรื่องสปาร์ต้าก็มาช่วย โย กลัวละสิ เฮ้
I will end this for the Order Empire.
สปาร์ต้ามาแล้ว กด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  ก็เชียร์เลย ร้อนไปลมแป๊บ เปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง โอเค
อืมพัดลมแรงมาก
ผิดด้าน ทางนี้ดิ เอ้ยไม่เป็นไร ไปโนเมนกันเลย โนเมนข้ามาเยี่ยมแล้ว อืม ทำไมเรียกได้เยอะกว่าแล้ว อ่ะหนึ่งตัวเองดูค่าซะก่อนอีกยี่สิบตัวก็จะมาครบแล้วเนี่ย ก็เป็นโปรอ่ะ ทำอะไรได้ ไปละบุก โห โอ้แหลก แหลกแล้วเฮ้ยแหลก กลัวแล้วสิ คิดว่าแกจะต้านทานได้เหรอ อืมใจกล้านักนะขอชื่นชม แต่ดูเลือดแกซะก่อนสิหกสิบสอง ห้า จากไปหนึ่ง แล้วพวกหลังล่ะยืนอู้อะไร ทำไมไม่มาสู้แล้วไอ้ภูเขาหายไปไหนหมด อ๋อ <laughs> อ้าว ห้าสิบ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  เฮ้ย ง่วงจัง ชิวๆไม่ต้องทำอะไรครับก็แบบ ดูกองทัพผมสิโอ้ เออ ง่วง อุ๊ยลูกมันหายไปไหนอะ <laughs> คราวนี้ผมจะ พาทุกคนไปลุยด่านนี้ เอาแค่ดาบนักดาบ กับธนู สเปลิตันด้วย เราจะใช้ มา ตอนนี้ดาบของเรา อ่ะใช้แค่นี้แหละ หนึ่งตุ๊ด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 
Attack.
จะจะป้องกันทำไมในเมื่อมันเป็นหินมันโจมตีอะไรไม่ได้ <laughs> จริงปะ อันน่า อันน่าหนาวอ่ะดิ ฮะอยู่ตรงเซลายร้อนอุตส่าห์มาแพร่ความเย็นให้นะเนี่ย
เอาให้กินไหม
รูปปั้นของเซลายนะ อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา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  โอ้ย หนาวไหม โอ้โห โอ้โห เก้านาทีละ อ้าวมาตอนไหนมา ไอเด็กผี เด็กผีตรงนี้ ใช้ยักษ์ อัปเดตอย่างละหนึ่ง หนึ่งพอ เท่านี้ โอเคอัพอย่างละหนึ่ง แล้วก็ กดอย่างละหนึ่งที่เรียกได้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด บุกเลยเลย สามีพุ่งไปก่อนใคร เจอคนก็กิน แต่มันไม่ติดเชื้อ ทำไม ง่วงจัง ปล่อยไม่ต้องทำอะไรเลย จะตีเราทำไมมาเพิ่มความหนาวให้ ก็มันก็หนาวอยู่แล้วนี่หว่าโอ้ตัวเลย ฆ่าแล้วกัน <laughs> มาแย่งพื้นที่ฉัน ยกออกไปยังไงได้ นี่นี่นี่ยักษ์นี่ไม่ทำอะไรเลย เจอคนไหนก็ได้ นี่สองร้อย นี่ สองร้อย โอ๊ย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  อืมอืม อืม ใครไม่ได้ ห้าตัว ปุ๊บเลย ไม่ไม่สนใครเลย ไม่รู้ว่าจะสนไม่สน เรียกซอมบี้โชว์ต่อหน้าเลย อ้าว กลัวละสิ อะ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 ทีละแปดทีละยี่สิบอืม ค่อยๆตอดเดี๋ยวเราช่วยนะ ซอมบี้พุ่ง มาแล้ว ซอมบี้พวกเรา พอละแหลก แล้วก็มีซอมบี้ด้วยสิ
ใช่
ดูดูด
ไปดึงแดูดมันยัก
เออ
ความละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใน Ep.สี่ สวัสดีครับ